นี่เป็น สถุปบ้านนางสุชาดา เป็นสถานที่ สำคัญที่ ผู้ใดถวาย ข้าวมธุปายาส ต่อ พระโพธิสัตว์แล้วก็ ในสมัย นางเป็นสาวได้ ขอพร สองประการ ขอให้ มีสามีตระกูลเสมอกัน ให้มีบุตร เป็นผู้ชาย คนแรก เมื่อนางสมปรารถนาแล้วนางจึงได้ ไปถวาย หรือว่าบวงสรวง เทพ ไปถวายข้าวมธุปายาส ต่อ พระโพธิสัตว์นางนึกว่าเป็นเทวดา ความจริงนั้นเป็น พระโพธิสัตว์ที่ ได้มา ตรัสรู้ นั่นก็ถือว่า เป็นสถานที่ สำคัญ ที่ นางได้ เป็นบ้านของ นางสุชาดาถือว่าเป็น ผู้ที่ สำเร็จโสดาบันเป็นคนแรกเลย ถือว่าเป็น ที่ นางได้ รับ ส่วนที่ มีความสำคัญ พระนางสุชาดาก็เป็นผู้ที่ เรียกว่า เป็น ผู้ที่ เป็นลูกเศรษฐี นางก็ยังได้ สละ หรือว่าได้ ให้บ้านหลังนี้ให้สมบัติเหล่านี้ให้แก่คนใช้ ยกคนใช้เป็น ลูกสาว ท้ายนางก็ไปที่พาราณสีนางได้ สำเร็จ โสดาบัน แล้วก็นางก็ได้ ได้ มีความสำคัญ แล้วก็ลูกของท่านคือท่านยะสะ ยะสะ แล้วก็ นางก็ได้รับสำเร็จโสดาบันส่วนลูกชายก็ได้สำเร็จ เป็น พระอรหันต์ แล้วก็ ต่อมาก็ บ้านหลังนี้ก็ได้ เรียกว่าคนใช้ก็ได้สละทรัพย์เหล่านี้ ให้แก่พระพุทธศาสนาให้เป็นวัดขึ้นมานะครับแล้วก็ ต่อมาก็จึงได้ สร้างเป็นวัด แล้วก็มีพระเจ้าพระสงฆ์ เจริญรุ่งเรืองมาจนยุค สมัยพระเจ้าโศกมหาราชพระเจ้าโศกมหาราชจึงได้ สร้างสถูปก้อมบ้านนางสุชาดานี้ไว้ เพื่อให้ เป็นอนุสรณ์แล้วก็ได้ ทำ แล้วก็ต่อมาก็ ทำให้ สถูปนี้ก็เป็นที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุ สถูปบ้านนางสุชาดา แล้วก็พุทธศาสนาก็เจริญ แล้วก็ ในยุคพศ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยพระถังซัมจั๋งเดินทางมา ก็ได้ มีพระสงฆ์ สองพันรูปนะแล้วก็มีเสาโศกอยู่แต่วันนี้ทุกวันนี้ก็ ไม่มีเสาแล้วนะแต่สิ่งสำคัญด้านในก็มี พระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานไว้ ในสถูปตรงนี้ ก็ถือว่าเป็น สถานที่มีความสำคัญที่เราชาวพุทธ ควรที่จะรู้จะเห็นได้เข้าใจใครมีโอกาสมีบุญ ก็ เดินทางมา บูชาสักการะที่ สถูปบ้านนางสุชาดาก็มีชาวพุทธที่ ได้มาสัมผัสได้มาเห็น
但是帮的，可是你妈把那。